สวัสดีค่ะ แล้วก็มาเจอกันเนี่ยนะคะ กับช่องลักษมีปรวตีทารอตค่ะอ๋อวันนี้เราก็จะยังคงอ่านไพ่เหมือนเดิม <laughs> แต่ไพ่ออกมาวันนี้ ตกใจให้ตัวเองดีกว่า อุ้ยทำไมผมเป็นอย่างนี้เนี่ยไพ่ออกมาดีปัญหาที่เจอเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้ว ปัญหาใครที่เข้ามาเนี่ยไม่ต้องตกใจปัญหาที่คุณมีเนี่ยใจเย็นๆหมอจะบอกว่าวันเนี้ยมันมีไพ่ออกมาแบบมีการเปลี่ยนแปลงแบบชนิดหน้ามือหลังมือแล้วมีไพ่แบบ double ขึ้นมาเป็นไพ่ซูเปอร์แต่หมอยังไม่ spoil แต่หมอจะบอกว่าหมอจะบอกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างถ้าตรงกับใครก็ตรงเนาะไม่ตรงกับใครก็เอาดูกันเล่นๆแล้วกันอ้าลืมไปก่อนอื่นขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาดูในช่องของเรามีความปลื้มปลาบปลื้มใจฟูมากเลยสำหรับทุกคนนะคะขอกราบขอบคุณจริงๆค่ะเข้ามาเป็นเพื่อนเป็น family เป็นครอบครัวเดียวกันที่จะแชร์ประสบการณ์หรืออะไรต่างๆนานาสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะถ้าเกิดแม่หมอทำอะไรแบบเฮ้ยไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้ถ้าหมอปรับได้จะปรับให้เนาะแต่ช่องนี้ก็บอกแล้วว่าเป็นช่องที่พูดตรงไปตรงมาอะไรที่หมอเป็นคนพูดพูดแบบเนี้ย <laughs> พูดก็ดังเสียงหัวเราะก็ดังอะไรเงี้ยนะบางทีปรับอารมณ์ขึ้นลมเหมือนไบโพล่า <laughs> ว่าตัวเองนะไม่ได้ว่าว่าใครจริงนะไม่รู้หรอกว่าไบโพล่ามันเป็นระดับไหนอะไรยังไงหมอก็ดูมันรู้มานิดๆหน่อยๆโอเควันเนี้ยมีให้กำลังใจของคนที่มันมีคนที่เขารู้สึกท้อถอยเพราะภาระในบ้านภาระที่เป็นเดอะแบกที่เป็นแบบอืมแบกมามากแบกมาแบบหมออยากจะบอกว่าคุณแบกมากเกินไปหมอเคยบอกคลิปหนึ่งนะคลิปหนึ่งเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องแบกภาระเกินตัวเนี่ยแหละบางครั้งที่หมอเคยพูดว่าคุณต้องให้เขาได้เรียนรู้กับการที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันบางครั้งคุณเอาภาระตรงนั้นซึ่งตัวคุณมีความสงสารไพ่พระแม่แห่งฝนไพ่พระแม่ลักษมีเนี่ยค่ะแห่งความเป็นฝนคุณชอบที่จะให้คุณมีความเมตตาสูงคุณอยากจะให้ความให้ทุกอย่างอะไรที่คุณมีคุณให้หมดเลยอะไรที่คุณช่วยได้คุณจะให้หมดเลยไม่ต้องเอ่ยปากเลยขอขอแค่รู้ว่ามีปัญหาคุณจะเข้าไปช่วยทันที support ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอะไรสิ่งใดใดใดตอนเนี้ยตัวคุณก็กลายเป็นแบบเนี้ยค่ะดูสิบไม้เท้าสิ ปกติคนเราไม่สามารถที่จะแบกได้สิบไม้นะ มันจะเป็นการเดินยากมากไม่ใช่เดินแบบเบาๆยิ่งถ้าคนเป็นคนที่มีต้นทุนน้อยมีพลังน้อยแต่คุณต้องการที่จะช่วยและช่วยและช่วย หมอไม่อยากจะไปก้าวล่วงปัญหาของคุณแต่ว่าไพ่ออกมาบอกว่าให้พักผ่อนหน่อยได้ไหมไพ่พระแม่กาลีท่านบอกว่า พักผ่อนหน่อยดีกว่าไหมจ๊ะ ไพ่ใบเนี้ยคุณเห็น คุณเห็นอาวุธไหม คุณมีเท่าไหร่คุณใส่หมดเต็มร้อยเลยอะ อยากจะบอกว่ามันมากเกินไปแต่มากเกินไปในที่เนี้ยตัวคุณมีความเข้มแข็งความเข้มแข็งสุดๆมีไพ่พระขันธกุมารด้วย เป็นลูกของพระศิวะกับแม่ปราวตี ความต่อสู้ของคุณคุณสู้สุดๆอ่ะสู้โชงเชงโชงเชงฟันซ้ายฟันขวามีอะไรที่เป็นอาวุธคุณฟันหมดเลยไม่เหลือ คือสู้ต่อสู้สุดๆต่อสู้สุดๆแต่ตอนนี้มันมีอารมณ์โมเมนต์แบบ พยายามปรับอารมณ์คุณพยายามมีความหวังพยายามมองโลกในแง่ดีไพ่ Oracle ไพ่พระแม่ลักษมีตอนนี้ The Star ขึ้นมาคุณพยายามมองโลกในแง่ดีปรับอารมณ์ไพ่พระแม่ละไพ่พระแม่กาลีตอนนี้คุณพยายามควบคุมอยู่คุณดูสิคะผู้หญิงคนนี้ เหมือนกับสูดอากาศหายใจอยู่พี่จะควบคุมอารมณ์ควบคุมทุกอย่างควบคุมความเครียดที่มันมีอยู่ในตัวคุณพยายามควบคุมอยู่ว่าให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แต่หมออยากจะบอกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเอ้า หยิบกระดาษอะไร มีผู้ใหญ่ใจดีไพ่ใบเนี่ย มันเป็นไพ่ความหมายเดียวกันในในไพ่ใบเดียวกันเลยการที่คุณเครียดอยู่เนี่ย แต่ไพ่ใบนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมีคนอุปถัมภ์นารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นนารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นคนที่ มีผู้ใหญ่ที่ที่เขาเมตตาคุณแบบ เมตตาแบบเห็นเห็นคุณแล้วมีความรู้สึกว่ามีทั้งบวกทั้งสงสารทั้งบวกทั้งอยากช่วยทั้งเห็นทันเสน่ห์คุณด้วยเพราะไพ่ใบนี้มันมีตอนนี้มันมีเจ็ดถ้วยขึ้นมาอยู่กับตัวคุณด้วยตำแหน่ง The Sun ด้วยก็มีหมออยากจะบอกเดี๋ยวค่อยพูดถึงเรื่อง The Sun แต่เรื่องเรื่องเจ็ดถ้วยก่อน คุณผู้หญิงเนี่ยตอนนี้คุณมีเสน่ห์มากเลยนะ เดี๋ยวหมอจะบอกว่าอยากให้คุณมีเสน่ห์มากกว่าเดิมเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายบรรลุปัญหาทุกอย่างเลยทางด้านการเงินคุณจะได้มีคนอุปถัมภ์อันเนี้ยมีคนอุปถัมภ์สุดๆ แต่ อยากจะบอกให้ว่าขอให้ปรับลุคตัวเองไพ่ใบนี้ไพ่ transfer transform พูดผิด ไพ่อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะ คือเป็นเอกลักษณ์ของพระแม่กาลีนะคะ คุณอย่าตกอย่าไปตกใจ <laughs> ว่าทำไมอุ้ยทำไม transform จะทำให้สวยยังไงเป็นอย่างนี้น่าใจเย็นๆ ปรับลุคในสิ่งที่คุณเป็น อย่างบางคนที่หมอเคยบอกอธิบายไปแล้วหลายๆคลิป ใส่กระโปรงสั้นบ้าง แต่ปิดเปิดนิดหน่อย เปิดข้างบน ปิดข้างล่าง ไม่ให้น่าเกลียดให้มันดูเป็นมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างหมอเนี่ย หมอก็เป็นคนชอบใส่แบบนี้ที่ทุกคนเห็นในคลิปนั่นแหละ มันเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะ หมออยากจะบอกหมอเป็นคนประหยัดอะซื้อผ้าสองสามปีอยู่แล้ว แต่เป็นคนที่แบบว่าดูแลเสื้อผ้าให้มันไม่ให้เก่าไง <laughs> เพราะเอามาใส่แล้วมันยังคงยังโอเควูดวิวอยู่ยังโอเคอยู่ไม่ได้เป็นน่าเกลียดเนี่ยการ transform ของคุณนะ คุณเปลี่ยนตัวเองใหม่เลย ทั้งทัศนคติ ทั้งทุกอย่างการแต่งตัวแต่งหน้านิดๆเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ใครที่มีความรักที่แบบน้อยๆเคยอกหักมาตอนนี้ เปิดโอกาสเลยจ้ะเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยบางคนบอกหมอไม่ไหวอะฉันไม่ไหวฉันเจ็บมาเยอะ หมออยากจะบอกว่า การที่คุณเจ็บเจ็บก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเป็นช่วงระยะเวลาที่มีคุณมีเสน่ห์มันจะมีผู้บ่าวนะผู้บ่าวก็คือ หมออยากจะบอกนะจ๊ะไพ่พระกฤษณะขึ้นมาจ้ะไพ่แห่งความรัก คุณจะได้เจอผู้ชายใจดี ให้คำปรึกษาคุณได้ มีความเมตตา คือดูแลคุณเหมือนลักษณะจะเป็นพี่ชายมากกว่า คือลักษณะเขาจะดูเป็นพี่ชาย ลักษณะเขาจะดูเป็นรุ่นพี่ ดูแล้วอบอุ่น ช่วยเหลือคุณได้เสมอ ไม่ต้องถามเลยว่า เออฉันเหนื่อย เขาจะมองคุณออกทันที ถ้าคุณเจอผู้ชายอย่างเงี้ยนะ ขอให้เปิดรับ เปิดหัวใจเลยจ้ะ เพราะ The Sun เข้ามาแล้วจ้ะ The Sun ของไพ่พระแม่ลักษมีออเอ่อเนี่ยค่ะ Major Arcana ใบนี้อีกก็ Major Arcana อีก The Sun คุณคิดดูนะปัญหาตอนนี้หมอไม่อยากจะบอกว่ามันขึ้นมาดีมาก วันนี้ก็ไม่รู้จะดูได้กี่นาที เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เคลียร์หมดแล้ว เพราะไพ่ออกมาดีมากจริงๆ ไพ่พระแม่แห่งฝน คือการเปลี่ยนแปลง ไพ่ใบนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณจะเกิดแบบฉับพลัน เพราะไม่ไพ่ใบนี้ออกมาแล้วแปดไม้เท้า คุณจะเกิด คุณจะมีเอ่อจะมีชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน การเงินฉับพลัน ความรักก็ฉับพลัน มีอะไรที่รวดเร็ว แล้วก็การงานเนี่ยคุณจะได้งานมากกว่าหนึ่งงาน สิ่งที่คุณไขว่คว้าหางานเนี่ย ตอนนี้บางคนเพราะมีภาระเยอะหมอเข้าใจ คุณต้องการงานแล้วคุณจะได้งานที่สำเร็จ ไพ่พระแม่ละไพ่ The Star เนี่ยเอ่อ The Sun ขึ้นมาเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาด้วย คุณฟังนะหกไม้เท้าเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีบางคนไปสมัครงานมาแล้วหลายที่โอ้โหสมัครแล้วสมัครอีกรอแล้วรออีกตอนเนี้ยมันเป็นจังหวะของคุณการที่คุณรอรอรอนานแล้วบางคนรอนานแล้วนะแต่บางคนเพิ่งไปสมัครเมื่อวันก่อนเองแล้วคุณจะได้แบบเคลียร์เพราะ The Sun ขึ้นสองใบหมอไม่อยากจะพูดว่ามันดีจริงๆนะเพราะ The Sun ขึ้น double เลยอะดูสิ เนี่ยก็ The Sun นี่ก็ The Sun จ้ะ อยากจะบอกว่ามันดีดีและคุณเป็นเป็นเป็นช่วงที่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย ตอนเนี้ยใจคุณมันสู้แล้วมันบอกอะไรก็เกิดขึ้นว่าเพราะมันมัน มันมีปัญหาทุกอย่างที่คุณกำลังผ่านมาเมื่อไอ้ที่คุณกำลังเจอหรือว่า เพิ่งผ่านมาเองเนี่ยมีการงานตกงานการบ้านแม่การ ไอเดือนนี้โอ้โหการเงินเต็มเลยภาระการงานอยู่ที่ทำงานทำมากกว่ามากกว่าตำแหน่งทำทุกอย่างเลยตั้งแต่พานโรงยันผอเนี่ยประมาณนี้คุณทำหมดเลยเพราะคุณเป็นคนเก่งไงเป็นคนที่มีความสามารถเนี่ยแพ้แพ้วะไพ่พระแม่ลักษมีเนี่ยคุณเก่งทุกด้านน่ะดูสิดูอาวุธสิ ดอกบัวไม่พอมีมีดด้วยมีหัวกะโหลกต่างหากมีขาเนี่ยมีด้วยมีหมดเลยคุณดูรูปนี้คุณมีทุกอย่างที่จะทำงานมีความเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเป็นคนที่มีพรสวรรค์และเป็นคนที่มี sixth sense มีจิต มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ทุกอย่างจริงๆเครื่องมือในในมือคุณมันครบหมดเลยพระขันธกุมารเนี่ยมันเหมือนกับคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำตัวคุณอยู่แล้วบางคนเขาเรียกว่ามีองค์ใช่ไหมหมอก็เชื่อเรื่องนี้นะว่ามีจริงๆมีแล้วคุณสื่อสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วย ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ sixth sense นะคะ คุณมี sixth sense ไพ่ใบนี้เหมือนกันโอ๊ยคันจมูก The Star เนี่ย บางคนอาจจะไม่มองว่าเป็นเนี่ยแต่หมอเชื่อว่า The Star เนี่ย มันเป็นไพ่แห่งความหวังไม่พอคุณสามารถสื่อจากข้างบนแล้วคุณสามารถขอพรแล้วมันได้ดั่งหวังใครที่ขอพรวันเนี้ยเมื่อวันก่อนหมอดูคลิปหมอดูคลิปอีกคลิปนึงก็ขอพรเหมือนกันช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ คนส่วนมากสวดมนต์ขอพรเยอะมากไพ่ออกมาแบบสวดมนต์ขอพรสวดมนต์ขอพรเนี่ยไพ่พระกฤษณะกับไพ่พระวิษณุท่านลงมาเลยอ่ะหมายถึงว่า ใครที่มีปัญหาอยู่สามารถเคลียร์ได้หมดเลยเนี่ยพระวิษณุกับพระกฤษณะไม่พอ The Sun ขึ้นมา double เลยใครที่มีปัญหาอยู่หมออยากจะบอกว่าคุณจะได้สมหวังดั่งใจหมอไม่ได้ spoil หมอช่องนี้พูดยังไงไพ่ออกมาอย่างไงออกไปอย่างนั้น The Sun สองใบพระกฤษณะพระวิษณุคุณดูสิพลังอำนาจของพระวิษณุไม่พอพระกฤษณะอีก สุดยอดจริงๆพระกฤษณะเนี่ยเป็นปางที่แปดของเอ่อ พระวิษณุ เนี่ย เป็นปางที่แปดของพระวิษณุ ซึ่งพระวิษณุอีกภาคหนึ่งคือพระนารายณ์ คุณคิดดูพลังอำนาจแห่งความเมตตาแห่งการต่อสู้แห่งปัญญาทุกอย่างหมดเลยการปัญการที่คุณมีปัญหาอยู่ตอนนี้หมออยากจะบอกว่าให้คุณลืมตาขึ้นมาเพราะ The Star ขึ้นมาคุณต้องมีแรงบันดาลใจด้วยว่าตัวคุณทำอะไรอยู่ทำความคิดความฝันของคุณใบนี้เนี่ย เจ็ดถ้วย The Star กับเจ็ดถ้วยถ้าเอามารวบกันเนี่ยคุณต้องมีแรงบันดาลใจในตัวเองลงมือทำปฏิบัติปฏิบัติทำปฏิบัติในสิ่งที่คุณฝันปฏิบัติในสิ่งที่คุณวาดเอาไว้ว่าคุณจะทำยังไงอย่าวาดหวังอย่าวาดอยู่ในหัวสมองเฉยๆคุณต้องปฏิบัติออกมาด้วยและไพ่ The Star ก็เหมือนกันแรงบันดาลใจคุณมีในใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้ไพ่ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาดแค่ว่าคุณปฏิบัติหรือยังทำหรือยังไพ่พระขันธกุมารท่านออกมาแล้วเนี่ยสู้ สู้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 โอ้โหวันนี้หมอใส่อารมณ์เหมือนเดิม <laughs> เนี่ยสู้ไม่พอดูไพ่ใบนี้อีกอ่ะไพ่พระแม่กาลีอาวุธที่มีในหัวสมองคุณในร่างกายคุณในทุกอย่างเลย ปัญญา สติ สมาธิ และความหวังทุกคนเนี่ย ขอให้ใช้แบบเนี้ย และเชื่อ ในและเชื่อในตัวเองศรัทธาในตัวเองหมอพูดทุกคลิปคุณอาจจะเบื่อนะเบื่อจังเลยว่ะพูดตลอดเลยศรัทธาตัวเอง หมอพูดให้ฟังเปิดเปิดใจนิดนึงนะในเมื่อตัวคุณไม่ศรัทธาตัวเองเลย ไพ่หกดาบเนี่ยเอ้ยไพ่หกไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาแล้ว คือการชื่นชมและกะชื่นชม การชื่นชมและการยอมรับของคุณจะเกิดขึ้น คุณต้องศรัทธาตัวเองก่อนว่าตัวเองเจ๋งจริงๆ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ยฉันมันเจ๋งนะฉันไม่ได้เป็นคนแบบอือหืออย่างที่คนอื่นคนอื่นเขาดูถูกและคุณต้องแบบ I don't care หมอพูดเนี่ย เพราะคุณเปลี่ยน transform แล้ว เปลี่ยนตัวเองแล้วอ่ะจะไปแคร์อะไรในเมื่อคุณเปลี่ยนแล้วคุณจะไปสนใจอะไร no สน no care แล้วไพ่พระแม่แห่งฝนอีกการเปลี่ยนแปลงของคุณดูดิไพ่พระแม่ลักษมี เนี่ย เทพแห่งฝนแล้วไพ่พระแม่กาลีการเปลี่ยนแปลงการ no สน no care transform ตัวเองเปิดใจขึ้นมาเปิดตัวตัวเองขึ้นมาเปิดตัวตนว่าตัวตนคุณเป็นยังไงโชว์ให้คนอื่นเขาเห็นแล้วไพ่หกดาบก็ขึ้นมาคู่อีกตอนนี้ทุกอย่างของคุณที่เตรียมความพร้อมทั้งในใจตัวเองไม่พอนะ คุณออกเดินแบบเฉิดฉายในพรมแดง พรมแดงแดงแต่งตัวสวยๆจิตใจเบิกบานทัศนคติที่ดี The Star ขึ้นมาเนี่ย เปิดใจตัวเองจ้ะ มีแรงบันดาลใจใครที่เป็นไอดอลของคุณทำเลยจ้ะอู้คนเนี้ยฉันต้องเป็นอย่างคนนี้แต่ความมีตัวตนของตัวคุณเองต้องมีอยู่ด้วยนะจ๊ะไม่ใช่เหมือนทุกอย่างบนโลกเราไม่อีไม่มีอะไรเหมือนกันขนาดฝาแฝดออกมาหน้าตายังคล้ายๆบางคนออกเหมือนมากแต่คุณลองดูแฝดจะนิสัยไม่เหมือนกันฝาแฝดจะนิสัยไม่เหมือนกันดวงชะตาก็ไม่เหมือนกันคุณคิดดูตรงนี้ขอให้คุณลองคิดดีๆแฝดยังไม่เหมือนกันทั้งทั้งที่ออกมา ไม่ได้พร้อมกันนะ ก่อนหนึ่งนาทีสองนาทีสามวินาทีปลึ๊ดปึ๊ดปลึ๊ดไม่ได้ออกมาคู่กันแบบนี้ออกคู่กันแฝดก็จริงแม่ตายแน่เลยถ้าออกมาพร้อมกันต้องออกทีละคนอยู่ดีหมอเคยพูดแล้วคนเราเกิดมานะ ไม่มีใครตุยไปด้วยกันกับคนอื่น มายังไงก็ไปคนเดียวมาคนเดียวก็ไปคนเดียวต่อให้มาสองคนในท้องแม่แต่ระยะเวลาในการเกิดคุณก็ออกมาระยะเวลาไม่เหมือนกัน จริงไหมหมอไม่เคยเห็นนะใครออกมานอนคู่กันไปเลยโอ้โห แม่คุณไม่มีความสามารถออกมาพร้อมกันขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้ผู้หญิงเรามีสรีระไม่ใช่ว่าเด็กๆจะออกมาพร้อมกันเขาก็ต้องออกมาทีละคนดวงชะตาก็จะไม่เหมือนกันจริงไหมจ๊ะถ้าเกิดดวงชะตาเหมือนกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะโลกมันโลกเราเนี่ยโลกแห่งความเป็นคนเนี่ยการที่ก่อนจะเกิดมาเป็นคนเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเนี่ยหมอเชื่อนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนน่ะท่านมีระบบมีระบบต่างๆนานาการวางเอาไว้แล้วการที่เกิดมาบนโลกมนุษย์เราต้องผ่านอะไรบ้างผ่านตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนรับกรรมก่อนนรกสวรรค์อะไรต่างๆนานาเราอยู่ระดับกลาง โลกมนุษย์ข้างบนสวรรค์ข้างล่างนรกคุณดูดิทำไมคนเราโลกเราทำไมคุณเราถึงเรียนรู้เรื่องนี้มาสวรรค์ทั้งมนุษย์นรกเราอยู่ตรงกลาง ความเป็นตรงกลางนี่ไม่ธรรมดานะว่าเราจะทำยังไงให้ balance กัน ถ้าเป็นคนเลวก็ต้องนรกถ้าเป็นคนดีก็ต้องสวรรค์แต่ถ้าดีครึ่งเลวครึ่งก็เป็นคนธรรมดามนุษย์ แต่ถ้าคุณอยากขึ้นสวรรค์ก็ต้องทำดีเยอะๆเยอะๆสะสมไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดอยากลงไปลองทดสอบดูว่ามันโลกมันโลกมันเป็นยังไงก็ปฏิบัติแบบ อะไรที่ที่เขาทำไม่ดีไม่ดีสีเทาๆดำมืดดำมืดถ้าคุณสะสมไปคุณก็ต้องอยู่ข้างล่างทุกศาสนาเขาจะเชื่อทั้งดี ข้างบนนรกสวรรค์เขาเชื่อเหมือนกันแต่การที่เขาจะถ่ายทอดอาจจะไม่ใช้คำพูดว่านรกสวรรค์เหมือนเราเขาก็ใช้ข้างล่างข้างบน บางที่นะคะที่หมอรู้มาขอให้คุณเชื่อตัวเองและสู้บอกตัวเอง น้ำจิ้มมากๆที่เจอต่อให้น้ำจิ้มถ้วยใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวไปซื้อ ปลาหมึกมาย่างจิ้มเข้าปาก อร่อยสุดๆกินไปน้ำตาไหลไปไม่เป็นไร เพราะเรารู้ว่าเราต้องเจอน้ำจิ้มที่เผ็ดๆในเมื่อเราเจออยู่เราก็ต้องทำยังไงได้มันไม่มีต้มจืดมันไม่มีอะไรที่เราถูกจริตของเราเราก็ต้องกินต้องยอมรับความจริงเนี่ย ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยก็คือการยอมรับความจริงด้วยไม่ได้อยู่แบบเพ้อฝัน ไพ่ใบเจ็ดถ้วยเนี่ยคือคุณดูคุณดูภาพเนี่ย ทุกอย่างมันเป็นเรื่อง กิเลสตัณหาหมดเลยนะมีการหลอกลวงเลยแล้วคุณถ้าคุณไปเพ้ออยู่อุ้ย กระเป๋ายี่ห้อนี้ฝันแต่เงินเดือนสองหมื่นไม่พอ กู้หนี้ยืมสินไปซื้อดีกว่า ลองถามสมองตัวเองว่าคิดถูกหรือคิดผิด จริงไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เปลี่ยนตัวเองใหม่เมื่อก่อนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากเลย ต้องตั้งสติละ แบกรับภาระภาระ แบกรับภาระแบกรับภาระมันมากแล้วเปลี่ยนตัวเองใหม่ แล้วคุณจะใช้จ่ายแบบไหนเปลี่ยนตัวเองเลยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนทั้งระบบเลยไม่ว่าคุณจะแบกรับภาระยังไงไพ่ใบนี้ของพระแม่กาลีท่านก็บอกแล้วว่าพักผ่อนบ้างนะลูกพักผ่อนบ้างนะแล้ว แล้วจัดระบบในชีวิตให้ดีเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้มันคือปัญญานะไม่ใช่การต่อสู้อย่างเดียวคุณต้องใช้ปัญญาด้วยว่าคุณจะวางแผนชีวิตคุณแบบไหนเออโอเคผมช่วยได้เท่านี้นะครับผมให้ได้เท่านี้นะครับเดือนนี้ผมมีปัญหาหนี้สินผมต้องส่งรถส่งบ้านส่งอะไรต่างๆนานาการที่จะช่วยเหลือครอบครัวพ่อแม่คุณก็ต้องแบ่งสัดส่วนให้มัน balance กับตัวเองให้มันเนี่ย ให้มันพอดีพอดีไพ่พระวิษณุกับไพ่พระกฤษณะเทพแห่งปัญญา ท่านออกมาบอกแล้วว่าการใช้ปัญญาทำอย่างไร ใช้ปัญญาสิอ่ะในหัวสมองเรามันมีส่วนไหนที่เป็นปัญญาคุณดึงออกมาใช้ใช้ปัญญาและการวางแผนจิตเมตตาท่านบอกแล้วท่านมีความเมตตาก็จริงท่านก็บอกแล้วท่านคือเทพแห่งความเมตตาแห่งความรักด้วยตัวคุณมีความเมตตาและความรักพ่อรักแม่ความกตัญญูคุณก็ต้องดูด้วยตอนนี้แม่ครับพ่อครับผมเงินเดือนหมื่นสองตอนเดือนนี้ผมให้ได้แค่สามพันนะครับพ่อกับแม่ร้อยทั้งร้อยหมอเชื่อนะจะมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกที่จะบอกว่าเฮ้ยต้องให้เหมือนเดิมหมอก็เคยได้ยินข่าวมาบ้างแต่เราไม่พูดตรงนั้นเราหมออยากจะบอกว่า คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่เขารักคุณเนี่ยเขาจะพูดบอกไม่เป็นไรเลยลูกหมอก็พ่อกับแม่หมอก็บอกเหมือนกันเวลาเดือนไหนหมอตันตันตึงๆจริงๆแม่ พ่อเดี๋ยวเดือนนี้ให้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเดือนหน้าถ้าเกิดว่าเงินมันมากกว่าเดิมเดี๋ยวหมอจะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะให้นะแม่พ่อกับแม่บอกไม่เป็นไรลูกไม่จำเป็นแม่ไม่ต้องการแม่แค่นี้พอแล้วลูกพ่อแม่มีก้าวข้าวกินแล้วบอกไม่เอาอยากให้มันกินดีอยู่ดีกว่านี้อยากให้พ่อกับแม่กินดีอยู่ดีกว่านี้ไม่อยากให้กินแบบประหยัดอยากให้อิ่มท้องแล้วก็มีความสุขในการกินด้วยไม่ต้องประหยัดเขียมเขียมเขียมขนาดนั้นอยากหมอคิดแค่นี้จริงๆนะแล้วหมอก็ให้เท่านี้แต่ถ้าเกิดหมอมีเยอะหมอก็ให้เยอะแต่เราก็ต้องมีมาตรฐานของเราการให้เยอะเกินไปหรือว่าให้จนเบียดเบียนตัวเองนั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อ่ะขอโชว์อีกรอบหนึ่งไพ่พระกฤษณะกับไพ่พระวิษณุท่านออกมาเตือนสติด้วยนะคะนอกจากไม่ได้ให้พรแล้วว่าช่วยเหลือหรือเมตตาคุณอย่างอยู่แล้วอ่าอยู่แล้วท่านมาเมตตาท่านบอกแล้วท่านอุ้ย ท่านเมตตาแน่นอนพระกฤษณะกับพระวิษณุท่านมีความเมตตาสูงมีพลังสูงเป็นเทพแห่งเทพ พระวิษณุคุณก็รู้อยู่เป็นเทพแห่งพระตรีมูรติมีสามพระองค์เข้าใจใช่ไหมคะ เนี่ยพระกฤษณะอีกเทพแห่งดนตรีแห่งความเมตตาแห่งความกรุณาแห่งความอ่อนโยนแต่ว่า ท่านออกบอกแล้วคุณต้องใช้ปัญญาในการดูแลครอบครัวคุณด้วยดูแลภาระคุณด้วยว่าคุณช่วยได้เท่าไหนก็ช่วยการงานเหมือนกันให้ได้เท่าไหนก็เท่านั้น ช่วยทำงานเท่าไหนได้เท่านั้นอย่าเกินหน้าที่ตัวเองอย่าอย่าพูดครับครับครับหมดเลยบางทีก็หลวมบ้างก็ดีแล้วความรักเหมือนกันอย่าทุ่มเทจนตัวเองเจ็บปวดในอนาคตดูแล้วคุณเป็นฝ่ายทุ่มเทจนสุดแต่เขาไม่เคยทุ่มให้คุณเลยต้องตั้งสติแล้ว พระกฤษณะกับพระวิษณุท่านบอกแล้วต้องใช้สติและปัญญานะลูกนะถ้าลูกจะดำเนินชีวิตความเป็นมนุษย์อย่าใช้อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยได้หมดเลยแล้วเป็นการเบียดเบียนตัวเองชีวิตคุณก็จะมีความโศกเศร้าและมีความเครียดเหมือนไพ่พระแม่กาลีใบนี้ท่านบอกตัวทุนตัวทุนว่ะตัวคุณจะรู้สึกท้อถอยอยู่ตอนนี้มันมีความรู้สึกเครียดมีความเครียดเข้ามาแต่ใบนี้ก็เหมือนกันใบนี้ก็ยังคงมีความมีสองความหมายคุณมีความท้อถอยมีความเครียดแต่มีคนอุปถัมภ์อ่าหมอจะโชว์ไพ่ดีๆเลยนะ เคลียร์ไปหมดแล้วนะคะไพ่พระแม่กาลีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูไพ่ใบนี้ พระกฤษณะ โอโยโยพระวิษณุเทพแห่งพระวิษณุ ขจัดปัดเป่าปัญหาในสิ่งที่คุณเจอจะหายไปในเร็ววันนี้และไพ่พระกฤษณะความเมตตาแห่งเบื้องบนท่านเห็นคุณว่าคุณลำบากคุณมีความกตัญญูท่านจะช่วยคุณเสมอ พระขันธกุมารท่านจะให้จิตใจที่เข้มแข็งแข็งแรงให้กับคุณให้พลังงานตรงนี้ให้คุณต่อสู้ต่อกับอุปสรรคและท่านก็เป็นเทพแห่งการ สู้ชนะเสมอ นะโอเคนะจ๊ะและ The Sun โอ้โหจะเอามือไหนจับ หมอมีเอามือไหนจับดิเอาโอเคเนี่ย The Sun ขึ้นมา double และชีวิตคุณจะไม่สวยงามได้อย่างไรหมออยากให้คุณแชร์แชร์คนที่มีปัญหาที่มีแบบนี้อยู่อยากจะบอกเลยว่ามันจะเบาบางกับคุณมากเลย The Sun ขึ้นมาสองใบและไพ่ทุกอย่างต่อสู้ปัญญาเมตตากรุณา และพักผ่อนทุกอย่าง perfect หมดเลยรวบ ชีวิตคุณจะไม่เจ๋งได้ไงเดี๋ยวต้องไปตั้งชื่อ และแรงบันดาลใจในตัวเอง ตบอกตัวเอง สู้เว้ย ตื่นสู้อะไรที่มันไม่ดี ยิ้มสู้ต่อไปอะไรที่มันจะเป็นยิ้มทั้งน้ำตาก็ต้องยิ้มหมอเคยเป็นมาแล้วยิ้มทั้งน้ำตาก็ต้องยิ้ม แต่ต่อไปมันจะไม่เป็นมันจะไม่มีน้ำตาต่อไปจะเป็นรอยยิ้มกว้างๆแล้วก็หัวเราะ <laughs> มันผ่านไปแล้วเฟ้ย โอเควันนี้หมอมีแค่นี้แหละเท่าไหร่ยี่สิบหกนาทีแล้วโอเคได้ได้ได้เป้าแล้วยี่สิบหกนาทีก็พอแล้วอย่าเยอะกว่านี้เนาะโอเค วันนี้หมอแค่นี้แล้วกันมันไม่มีไพ่อะไรที่แบบให้หมอแปลแล้วมันมีแค่เนี้ยเอาเป็นว่าขอให้ทุกๆคนเชื่อในตัวเองเชื่อในข้างบนเชื่อในความกตัญญูของตัวเองเชื่อในความดีของตัวเองแล้วก็เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนท่านมองเราเสมอทุกวินาทีไม่ว่าเราจะทำดีหรือไม่ดีท่านมี เทพแห่งการจดบันทึกว่าคุณทำดีและเลว อย่างไรขอให้เชื่อนะคะหมอเชื่อตรงนี้ โอเควันนี้หมอขอพรให้กับทุกๆคนแล้วกันเนาะ วันนี้มาแน่นเหลือเกิน หลายพระองค์พ่อองค์แม่เลย โอเค ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ รอบกายคุณในจิตคุณรอบบ้านคุณ และ รอบครอบครัวคุณ จงรับ อ่าโอ้ยขอโทษค่ะ จงรับสิ่งดีๆความมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านปกป้องทุกๆคนในรอบกายคุณรอบข้างคุณครอบครัวคุณและตัวคุณ จงเจอ จงปลอดภัยไม่ว่าคุณจะไปที่ใดหนใด ขอให้คุณปลอดภัยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ทั่วสากลโลกปกปักรักษาคุณและครอบครัวคุณ และพบเจอกัลยาณมิตรที่ดี สิ่งใดๆที่มืดดำที่ชั่วร้ายจงออกไปจากชีวิตคุณและครอบครัวคุณ ไปมาจากไหนให้ไปจุดเดิม ไม่มีความอาฆาตแค้นต่อกัน ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ทุกคนได้ทำอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนั้นจงรับด้วยเถิด และเจ้ากรรมนายเวรขอจงรับส่วนบุญส่วนกุศลในการอ่านไพ่ในครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ เหนื่อยจังเลย โอเค ค่ะ บ๊ายบาย